ครับก็รีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับว่าใน LAWSON ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่บอกว่าของเยอะๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อยู่แถวสถานีรถไฟฟ้านะครับเนี่ยรถไฟกำลังมานะครับ JR กำลังมานะครับ พวกข้าวปั้นนะครับเมนูข้าวปั้น <coughs> เมนูข้าวปั้นนะครับก็มีหลากหลายหลายแบบนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะเนี่ย เยอะมากเลย ถามว่าราคาแพงไหมก็ตามค่าครองชีพ ที่อยู่ที่นี่นะครับแต่เขาก็ให้เยอะนะครับ ให้เยอะให้คุ้มค่ามากอ่ะ638 เยน ดู เนื้อไก่เน้นๆนะครับเนื้อหมูเน้นๆนะครับชุดเบนโตะ ชุดเบนโตะนะครับ อันนี้น่าจะเอามาลดราคานะครับ จัดลดราคาที่บริเวณด้านหน้านะครับ พวก ของทอดนะครับของทอดก็มีเยอะเหมือนกันตอนนี้เขากำลังอุ่นในเตาอบนะครับในตู้อบนะครับอุ่นร้อนนะครับ ทีนี้มาดูในฝั่งไอติมบ้าง ไอติมก็มีให้เลือกหลายแบบหลายรสมากๆเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้คือตู้ไอติมนะครับ ไอติมมีให้เลือกเยอะมาก ส่วนเบียร์ เดี๋ยวต้องลองอาซาฮีเนี่ยมี หลายแบบนะครับ เดี๋ยวต้องลองนะครับพวกอาซาฮีพวกคิริน เบียร์ญี่ปุ่นนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ พวกเครื่องดื่มนะครับมีหลากหลายยี่ห้อเลยอ่ะ เพราะว่ามาถึงที่มันแล้วนะครับ ปกติถ้าอยู่ไทยเราก็ชอบนะครับกิน อาซาฮีนะครับ เขามีเครื่องให้กดกาแฟแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี ATM ด้วยนะครับ ตู้ ATM ก็มีให้กดนะครับใน LAWSON นะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ